ผมบอกเลยเซตเนี้ยแรง อุ้ย ดอกเป็นพัน โอ้เวเลสถ้าไม่มีเคียวนี่ตายแล้วเนี่ย โอ้โหหมดหลอด เดี๋ยวเอาของอะไร เอาแบบนี้นะครับผมเอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอรีวิวหนะครับขอรีวิวหน่อยครับ <laughs> รีวิวอยากพูดโดนจริง นี่เสริมนี้ไปรับรองแรง เฮ้ยนี่ผมถามเรื่องโปร เอาจริงวะเนี่ย เฮ้ยเขาคิดว่าผมโปรจริงนะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย มาครับคลิปนี้อยู่กันในคลิปของยอนเว่อีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเซตนี้แรงจัดๆแรงถ้าจนอีกฝั่งหนึ่งล้อโปรเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นรีวิวจากผู้โดนจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน
Your team has destroyed a tower.
แต่ตอนนี้เราก็ได้ดาบสั้นมาแล้วนะครับนี่ผมออกมาชิ้นแรกเลยรองเท้าไม่ต้องนะครับอันนี้รัดมา
I shall never relent.
อุ้ยตรงนี้แต่ได้ยิงไม่โดน
An enemy has been defeated.
โดนที่ตายเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ดาเมจ เฮ้ยให้ยาลำเลยครับผมโอ้เถื่อนเกิน
Defeated an enemy.
โอ้โหลอยครับ
Enemy onslaught.
แต่นี่ผมรูดแล้วมาเนี่ยผมรูด
An ally has been defeated.
แป๊บเดียวดาวเลียตายเนี่ยอย่างแรง เกมนี้ดับเขาค่อนข้างน่ากลัวนะครับมีเวเลสมีวิลล่ามีซันนิดด้วยนะครับโอ้สามตัวนี้ยอนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เฮ้ยฮายาเดือดจัด
You have defeated an enemy.
ไปไหนแล้วนี่ โอ้ ในนี้ฮายานี่ซาจัดเลยนะเกมนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอเมนทำดี
Our Slayer Lane Tower is under attack. Been destroyed.
ไปครับน้องอิงฟ้า เฮ้ยลำสวนเลยเหรอเกินไป
Down.
นี่เราแบบเป็นกวนตีมี่เลยเนี่ย โอ้เรามาเยอะจังอะ โอ้โหแม่นซะด้วยโอ้โห
Defeated.
เรียบร้อยครับผม ใช่ครับ เลนอื่นเขาไม่สนเลยเนี่ย <laughs> ผมแต่เลนยอน เฮ้ยไปเลยอย่างตึง
An ally has been defeated.
โอ้โห เอาจัดจัด เวเลนี่ สายเคี้ยวเนี่ยเอาเคี้ยวไวจัดเลย เฮ้ยมาสิงป่าด้วย
Our middle lane tower is under attack.
เกินไป
Enemy onslaught.
<laughs> สแต็กไม่เต็มสักที โอ้ โอ้ไปครับผม โอ้โหเขียวเด้งรัวๆเลย
Dragon and Slayer have evolved. Enemy ultimate.
นี่
Cannoneers have spawned.
เฮ้ย
Double kill.
ไปเลยกำมันแล้ว ตอนนี้โลทีประมาณ damage ประมาณ 25% เลือดทายา ยิงประมาณ4ทีตาย เฮ้ย โอ้โห flicker ยัดเลยอ่ะ โอ้เกินไป โอ้โหฮายาวจัด สกอร์แก 7-1 เลยเนี่ยเงินนำผม1,000เฮ้ยตอนนี้สนใจ ต้องถาม <laughs> แรงบอ เฮ้ย <laughs> สวัสดีให้ความสนใจกับสิ่งนี้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตรงนี้ขอเสริมเกณฑ์เล็กเกณฑ์น้อยนิดนึงแล้วกันนะครับทำไมยอนออกเวทแล้วมันแรง เพราะว่ายอนเนี่ยมันจะรูดด้วยความเร็วสูง 5 ครั้งนะครับ จาก passive มัน แล้วทีเนี้ยพอมีดาบแซดใช่ไหมดาบแซดเนี่ยมันก็จะเบิ้ล damage ไป 5 ครั้งด้วยนะครับ มันจะโกงตรงนี้มันจะโกงตรงนี้ แล้วดาบแซดมันรูดทีอ่ะ500-600แล้วอ่ะรูดไป 5 ครั้งก็ 3,000 แล้ว อันนี้คือทำให้ยอนเนี่ยสามารถใช้สายเวทได้นะครับ และยิ่งแบบมีท่า2ที่แบบเป็นยิงทั่ว map เนี่ย มันจะติด Blue Stick ติด Holy เนี่ยมันก็จะทำให้ต่อเลือดจากระยะไกลได้ดีขึ้นนะครับ ถามว่าแรงกว่ากายภาพไหมถ้ารูดตัวบางแรงกว่า แต่ว่าถ้าหากสู้ตัวหนากายภาพดีกว่านะครับเส้นนี้ไว้สู้ตัวบางโดยเฉพาะเลย ถ้าให้ดีต้องมีลมเป็นตีมี่หรือไม่ก็แก๊กนะครับ ตอนนี้อีกทีมหนึ่งก็เอาเรื่องนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู damage ของยอนหลังจะได้อโพคาลิปกัน แต่นี่เวเลสเนี่ยมันยืนยังไงไม่รู้ <laughs> โหผมเฉย ป่าโผล่มาแล้วครับ แล้วดูเวเลสครับ โอ้เวเลสเคียวแตก <laughs> เรียบร้อย
Defeated an enemy.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปนี่เอามงกุฎขึ้นมาเล่นเลยนะครับ มีมงกุฎปุ๊บบอกเลยดาบแซดแรงจัด
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ตัวนี้ติดแค่บูมนะครับ แต่ว่าไม่เห็น damage บูม
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รับอีกไหมเนี่ย <laughs>
Shut down.
หน้าตามี flicker เลยวีล่า
An ally has been defeated.
<laughs> แปลก เราไปเลยก็ซาเกิน
An enemy has been defeated. Ultimate.
<laughs> มีคนซวยหนึ่ง อัตรา
Your tower has been destroyed. Aced.
อันนี้รีวิวจากผู้โดนจริงใช่ไหม <laughs> ผู้เจสตากอน
Feel the sun! The sun's power
<laughs> เวลาสวย
is endless.
อยากได้มังกรจุงเบย
Abyssal Dragon, attack!
ได้มังกรเราจะโหดเหี้ยม ใช่
Holy Dragon has been defeated.
<laughs> จะเอาอีกตัวไปโดนอีกตัวหนึ่ง
Early soldiers. Feel the sun!
โอ้เวเลสโดดไปเป็นพันเลยนะ จะ <laughs> เป็นเล่น ฟ้าระวังนะตอนนี้พี่พยายามระวังอันติเวเลสอยู่ <laughs> ยันโป คุณโกใจร้ายว่ะ
I shall never relent. Not so fast!
Nice assist!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย โอ้โหเวเลส
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะถ้าไม่มีเคียวนะ
Onslaught.
ไม่เคียวนี่
An ally has been defeated.
ลูดท้ายก่อนถึงพื้นแล้วนะ <laughs> โคตรแรง นี่ถ้าไม่เจอดอเรียจะดีอยู่เนี่ยมันฮิวได้ <laughs> เริ่มแรงเริ่มแรง หาร
Feel the sun!
Rally!
โปรเดินเท่าไหร่ครับ
By the sun!
What did you eat? Dark Slayer has been defeated.
Time for the final hunt!
ไอเซตนี้นี่ถ้าไม่มีโฮลี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ต้องรอมีโฮลี่นะยิงที ไอ้แมปเลยนะ
Feel the
เฮ้ยเจอ
Dark Slayer has been summoned.
แล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โหตอนนี้บินได้โอ้โหตายก็ได้ครับงี้
Bloodbath! Down.
เกินไป
The sun will shine on me.
ใช่มัน ล็อกเป้าแล้วมันลอยตามได้ น่าเกลียดจัด เฮ้ยสเปต้านี่ข้างเอาเรื่องนะเนี่ย
Ultimate.
ตาก็นี่ไม่ได้ครับรูดไม่ทันครับ ตาก็นี่มันรูดไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวไปมานี่มันด่าจริงจังวะเนี่ย มันด่าจริงจังวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวนะ มันด่าจริงจังวะเนี่ย เดี๋ยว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 
Vedalin ko sunyan koz il.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตอนแรกคิดว่ามันด่าไปมานี่มันคิดว่าโปรจริงนี่หว่า
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Feel the sun!
Rally!
ใช้คุ้มเท่ากับโปรโอเค แล้วมีว่าฟ้าเนี่ยผมยิงกับ กระบุย เฮ้ยล้างนะล้างนะ
Onslaught.
โอ
Double kill.
้ ยเป็นกระตาที่ได้ช็อตแล้วเนี่ย เต็มข้อเลยตะกี้เนี่ย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
Keep an eye on Slayer. Attack! Ultimate is not equipment ability. Flicker is ready.
Dominating. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรถือว่าได้คลิปถือว่าได้คลิป ถือว่าได้คลิปใช่
Victory!
แต่ก็จากที่ได้ลองนะครับได้ลองย้อนเวทหลายครั้งผมว่าเอาลงแรงได้ เล่นง่ายได้เล่นง่ายได้มันง่ายตรงที่ว่า มันโหดตั้งแต่ตอนได้ดาบแซดอะพอมีดาบแซดปุ๊บมันวิ่งไวใช่ป่ะวิ่งไวด้วยแล้วก็ตีไวด้วยแล้วมันรูดแรง เราติดรูนคิดผมมาแค่นั้นพอละดูได้หมดทุกตัวเลย ก็อาจจะมีปัญหาตัวที่แบบมีทอยบ้างถ้ามีทอยปุ๊บท่า2อาจจะใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังรุนแรงอยู่นะ เพราะว่ายอนก็ยังตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหาอยากละลายแท้งจริงก็เลยใส่กายภาพ แต่ว่าสายนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับพวกตัวบางมากกว่านะครับ ถ้าเจอตัวบางอ่ะอย่างเกมเนี้ยนี่เล่นได้ดาบอย่างเงี้ยเล่นได้เลยไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ข้อดีของสายนี้คือออกลูกแก้วได้นะครับออกลูกแก้วได้ คือถ้าหากเราเจอแบบพวกตัวที่มันล้วง control อย่างเงี้ยย้อนก็ออกลูกแก้วมาแก้ได้นะครับ ได้เหมือนกัน และสายนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่แพ้เกราะสะท้อนด้วย เพราะว่า damage กายภาพมันเบา <laughs> เจอเกราะสะท้อนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่า damage หนักๆไปเป็นเวท ข้อดีเยอะนะ แล้วก็ถ้าถามว่าลง rank ได้ไหมก็ผมว่าลง rank ได้ แต่ว่าคนยอมรับหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง เพราะว่าส่วนมากคนไม่ค่อยยอมรับหรอก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกนะครับ แต่ว่าถ้าหากใครบิวไอเทมเป็น อาจจะเห็นได้เลยว่า passive ของยอน มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับดาบสั้นนะ มันเป็นอะไรที่มัน combo ดาบสั้นได้ นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ กดกับเพื่อนละกันนะครับ กดทีม5ละกัน เวลาเล่นก็เล่นคู่ roam อย่างแก๊กอย่างปิมี่นะครับ หรือไม่ก็เทนผมให้3ตัวนี้ roam เล่นได้แค่3ตัวนี้ ถ้าเล่นคู่ roam ตัวอื่นอันนี้ไม่รอด เหนื่อยไปเหนื่อยไปนะครับ ยังไงก็ ถ้าหยิบเล่นนะครับ ก็เอาตามเงื่อนไขที่ผมบอกละกันนะครับ อย่าเอาไปสู้กับตัวหนาด้วยถ้าสู้กับตัวหนาจะเล่นยากหน่อย นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!